ยินบ่
ยัง
ฉันพ่อว่าน้ำบ่อาบมันกุยม่วนพี่แหมฮอดสารคามพี่
ค่ะสาวก็สวย
กินแล้ว
อาหารของเรา
กินแล้ว
เอาแล้วบัดนี้
กินแล้ว
สดมามาแล้วบัดนี้
ก้อยกุ้งไว้เฮ็ดเฮีย
เท่านี้แหละแม่ bye bye happy birthday พ่อนนท์นะคะ
กุยจนหึ่น
เบิ่งเลย
บ่ได้ยินดูแล้วเด้อคำนี้
ซื้ออันนั้นติ
มี
ซื้อเกาหลี พี่อุ๋งอิงตั้งให้
ไปละ bye bye
กุยจนหืน
bye bye พ่อนอน bye bye แม่หน่อยสวัสดีค่ะ
ไม่ไม่ไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ bye bye
ไม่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 
ไม่รักแล้ว
มันไปอีหยังก่อนเนี่ยไปงานอีหยังก่อนเนี่ย
มาลำเบบี ไปเทแบกกันใช้วาไปไทยเอียงกับพี่มอน
ถ่ายแบบ
พี่เตอร์หัวหัน
ถ่ายแบบอาจจะแบบเป็นแบบ
แบบไหน
ร้านชุดร้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะแบบว่าโชว์ว่ามีชุดงามเด้ออย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ นี่คือบ่หนาว บ่หนาวติลูก
เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องคน
เย็น น้ำมีมากินแม่
ชอบร่างกายแข็งแรง
ฮะ
บีซื้อโจ๊กมาห้องท้องบีย่านบีย่านบีเป็นล้มย่านบีทายละครแล้วเป็นล้มบีก็เลย
นี่นี่
เดี๋ยวเอา
แม่หน่อยนี่ หัวก็ได้กินข้าว
ไปไปยังกินกันล่ะ กินกันได้บ่ล่ะ
โอ้แนวพอมักเลยได้นี่
ชอบหมดอะชอบหมดชอบบด
กินลวกป้าหนึ่งแก้วผัก
ลงมา
หนึ่งแก้วแล้ว
ซ่อมบดบ่
วีก็พอไก่พ่อกัน
ของมักเลยเด้นี่
เอาพอไก่ล่ะ
ซอยจุ
เฮ็ดตาลอกแรกลอก
เออ
เออ
แรกอยู่
เราไปใส่ล่ะคือเบิร์นเรามากินโอ้ย
เอิ้นเรานะพี่นนท์เห็นเราบ่
ว่าลงเราเลยบัดนี้
ปอไก่ปอไก่
อย่าฝ่าวจัดของพ่อมากินเขาวก่อน
มาพี่มาพี่โอ้ยท่านน่ะ
โอ้เราไปจัดตู้ลำโพงวะ
รถปุยลุยเลยปอไก่อะ ปอไก่
เฮ้ยก็ยังเสียแนมไปหน่อยแนมไปหน่อยแนมไปหน่อย
เอา
ตายอยู่
ตาพันกันติ
อยู่จะเฮ็ดอีหยังแล้วบ่แล้วพ่อเถื่อ
ตาพันกันคิ้วเริ่มผูกโบติ
เออเอาไหมเอาไหมมาได้
เอาไหมเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
จำเจียวจนว่าขับท้องแล้วเมื่อกี้
อันเมาเนี่ยเมาได้อยุที่อันนี้ให้อมยิ้มแต่ไม่อมแบบไหนที่
โอ้ มาแล้วไอ้เราบ่นั่ง
มาแล้วพ่อไก่
มี
กินเขาวก่อน กินเขาวก่อน
โอ้ยกำลังกำลังนี่เมย์กำลังร้องปืนเลย
ผู้หนึ่งกำลังสิรอหมู่เอิญมากินเขาวก่อน
มาไปเบิ่งกันไป
เมื่อไหร่จะตามมาแม่
มัน
พระเอกเราบ่กินข้าวน้ำใจ
เบิ่งอย่าง
เห็นสรุปเห็นบ่เห็น
กินข้าวเด้อค่ะ
เขาไอ้พ่อกันใช้กันแล้วเอามาจ้ะจ้ะมาแล้วล่ะ
กับข้าว
ตอนแรกเรา ให้เดียวมาแล้วเฮ็ดบ่ทันแล้วนี่เลยมาก่อนแล้ว
ตอนสองเพิ่นก็แล้วตามมาหลัง
จ้ะเพิ่นว่าเดี๋ยวเอาตามมา
อ๋อ พี่แบงค์เล่นมุกค่ะ ตอนสองว่าสัน
แปดโมงครึ่งแล้วแหม่
ตอนแรกตอนสอง
นึกว่าเพิ่นลืมเดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่น
บ่ลืมจ้ะเพิ่นเฮ็ด
ไม่ลืมไม่ลืมตอนมาเนี่ยกำลังลวกผักตำเกี๊ยวทอดอันไก่
มานั่งยิ้มน้ำอุ๋งอิงก่อนจ้ะ
อ๋อครับอ้าวอ้าวเห็นพากันกินก็ดีใจนำแล้วล่ะครับ
มาแม่จ้า บ่ทันยิ้มจ้ะหังก็กิน เดี๋ยวพระเอกเรากินข้าวกันจ้ะ
อ๋อครับครับ
เอาไปลงคอให้พระเอกก่อนนะหาร้อยโอ้ยเห็นว่ามากกูสมเฮ็ดคือกูสมเนาะ
อืม
คือหยัง
ละ
แล้วยิ้มนี่มีความสุขเลยเนี่ย
ผู้ใดก็แสดงบ่คือว่าไกลเหรอ
เอา
พระเอก
เราเรียกแบบว่าไกล
บอกว่าอย่างยิ้มอมยิ้มอมยิ้ม
เป็นรอยเทศเลยมัน
ย่างย่างย่างมาแวะกินอันย่างหัวหมู ถามว่าเป็นจั่งใดพ่อเอกสากนี้บ่ยากดอกสากนี้บ่มียิ้มว่าซั่นแต่ว่าสากว่าคันมียิ้มแหม
ย่างหัวหมูไปถามอะไรกินบ่ได้เนาะจับเจียวโดนอะไร
แนมหนาอันหันมาหาแม่แนมแนมหนาแม่แม่ก็หัวหันมาหาหนูหนูก็หัวโอ๊ยพ่อเอกจนได้รับตาเอาหล่านะ
เอาหลับตาเล่นหนังติเดี๋ยวนี้
เออเพื่อให้รับตา
จังบ่หัวคะแนนหนาเห็นแล้วเผื่อเธอเลยอยู่ใช่ไหม
รับตาไม่หน่อยหันหน้าหนี้ ตอนเพิ่นบอกให้หันหน้ามาจังหันหน้ามา
อืม
เป็นมันซื้ออย่างก่อน
เป็นฉากที่เมื่อยที่สุดแล้ว
น่าน่าติดตามด้วยจ้ะหนังเรื่องหอบฝันเป็นหนังที่นักแสดง
ตลกว่ะ
หลับตาเล่นนะคะ
ทำไมถึงหลับตาคะ
แต่ว่ารับ รับหูบ่ได้ แต่ว่าหลับตาได้อยู่ เหตุผลที่หลับตาคือแนมหน้าแล้วหัว
จำแจวหนึ่งผักลวกปลาเพิ่นท่านสิเฮ็ดให้ไว้ อันแจวอันนี้หนึ่งปลาอันนี้ลวกผักพระเอกอะ
อืม
จำแจวหนึ่งผักลวกปลาอยู่นะ
ฉากนั้นบ่แม่นอยุดสองชั่วโมงคุณบ่จ้ะ
หนึ่งปลาลวกผักจ้ำแจ่วบ่
อืมไม่ว่าสิจัดไว้เพราะว่าเวลาเว้ามันจั่งสิเว้าถูกเนาะ
โอละนอลิขสิทธิ์
กินแล้วดัง
ได้ก็เลยตื่นแต่เช้าเฝ้าป่าฝ่าดงบืนไปตามใจประสงค์.